สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้อง ของดีงัวงามจากช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮา มื้อนี้มีงัวสาว พาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งฮอดหน้าคอกเลยครับพี่น้องนะครับ อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มนะครับ คุณพ่อรอดงัวงามนี่ละพี่น้อง อยู่ทางหลังสนามบินจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องนะครับ กับมื้อนี้เพิ่นว่ามีแม่เฒ่าโบด แม่สาวสวยๆครับพี่น้อง มาฝากพี่ฝากน้อง ไผกำลังหาแม่บอกแม่พันธุ์นะครับ สายรักเด็กรักสาวน้อย มื้อนี้มีสองสาวให้ชม บ่หลายแต่เน้นคุณภาพครับพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ทักทายคุณพ่อรอดเพิ่นจะน้อยนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอา มีสองตัวนะพ่อมื้อนี้
ครับผม
เอา ฝากที่ตั้งที่อยู่ฟาร์มของคุณพ่อจักหน่อยนะฮะ ผู้เข้ามาชมบ่ทันได้รู้จัก
อยู่บ้านดอนสำราญเหนือ
ครับผม
ตำบลพระธาตุ อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับ บ้านดอนสำราญเหนือเนาะ
ครับ
ตำบลพระธาตุ อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง ห่างสนามบินบ่เกิน 3-4 โลล่ะพี่น้อง บ่ไกลนะครับผม กะไผมาเยี่ยมมาชมกะมาบ่ถืก โทรหาคุณพ่อเบอร์ใดก็ครับ
089
ครับผม
375 2559
ครับผม เอาเบอร์นี้เด้อครับพี่น้องนะครับ แอดไลน์ลูกชายเพิ่นเบอร์โทรเบอร์ใดครับ แอดไลน์เบอร์นี้นะครับ แอดไลน์เบอร์นี้นะพ่อเนาะ
ครับ
เอานะครับ เฟซบุ๊กนะครับบาดนี้ อาหัว เดี๋ยวผมขึ้นให้ภาษาไทยเด้อครับพี่น้อง เอาเบิ่งแม่เฒ่าก่อนนะพ่อเนาะ
ครับ
เอาเบิ่งแม่เฒ่า ผู้ใดอยากได้ตั๊กแตนไปเลี้ยง อยากได้ตั๊กแตนไปทอด เดี๋ยวถ่ายคลิปผมเอามาฝากครับ คุณพ่อเลี้ยงอยู่ประมาณเกือบเจ็ดแปดกรงครับพี่น้อง กำลังได้ใกล้ถึงอายุจับพอดี เอาเบิ่งตัวเฒ่าก่อนนะครับ สาวน้อยลูกพ่อใดครับพ่อ
ลูกซุปเปอร์เอ็กซ์ครับ
ลูกสาวซุปเปอร์เอ็กซ์อายุกี่เดือนนะครับ
ครับ 10 เดือนครับ
10 เดือน เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเหลี่ยมโตนะครับผม เอานะครับ หนังหนาสาใหญ่นะครับ ได้พอเลย ลูกสาวซุปเปอร์เอ็กซ์อายุ 11 เดือน
ครับ 10 เดือน
10 เดือน
ครับ
นะครับผม 10 เดือน ส่วนสูงผมว่าขึ้น 140 เนาะ
ครับ
140 ครับพี่น้อง เบิ่งตะหนอกใหญ่ๆนะครับผม ไหล่กว้างๆ นี่ครับ ท้ายใหญ่เลยครับพี่น้อง เบิ่งครับ โอ้ย พี่น้องเบิ่งท้ายเพิ่น โพดแล้วนะครับผม ไผหางัวเฒ่าเด้อครับพี่น้อง ไผหางัวเฒ่า นี่ครับ คอขาใหญ่ๆเลย เหลี่ยมโตดี ชีดงาม เอาฟังราคาหน่อยพ่อ สำหรับสาวน้อยตัวนี้อายุ 10 เดือน เปิดไว้
เปิดไว้จัก 45 ก็ได้ครับ
45,000 ลูกสาวซุปเปอร์เอ็กซ์เด้อครับพี่น้อง ใบหลอดครบบ่ได้ตีเอฟ
ครับ
ผิวหนังสะอาดสะอ้านเชื่องๆเลยครับพี่น้องนะครับ เชื่องๆเลย
หนังดี นอกดี
เอา หนังดี นอกดีนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ มาเยี่ยมมาชม มักกะจะมาพูดมาคุยนำคุณพ่อเพิ่นเอาก่อนก็ได้ครับพี่น้องนะครับ เอา เดี๋ยวเบิ่งโตต่อไปครับพี่น้อง บาดนี้ไผมักงัวแดงนะครับ เมื่อกี้เบิ่งงัวเฒ่าแล้ว บาดนี้เดี๋ยวไปชมงัวแดงนะครับ เดี๋ยวให้เพิ่นจูงออกมาให้เบิ่งก็ได้นะครับผม เอา โตนี้แหละครับผม เอา เดี๋ยวให้น้องเพิ่นจูงออกมานะครับ ลูกพ่อใดเด้อพ่อ
ลูกวีโก้ครับ
ลูกสาววีโก้ 2 ล้านนะครับ เบิ่งเหลี่ยมโตพี่น้อง ลูกสาววีโก้ 2 ล้าน อายุจักเดือนแล้วพ่อ
17 18 เดือนครับ
17 ถึง 18 เดือนนะครับ ส่วนสูง 145 ฮอดบ่พ่อ
บ่ทันได้ฮอดปานใดครับ เกือบ
ตี 40 บ่เกินน่ะ ประมาณ 42 43 นะพ่อเนาะ
ครับ 43
ประมาณ 40 บวกขึ้นไปล่ะพี่น้อง ได้สีนะครับ ได้เหลี่ยมโตนะครับ
หนาครับ
เอาตัวนี้หนายาวเด้อพี่น้อง นี่ไผกำลังเบิ่งตามผลงานวีโก้ 2 ล้านนะครับ ผมเห็นหมอแนะนำมา เพิ่นให้ลูกเป็นจังใด นี่ครับ ผลงานการส่งลูก แดงบ่มีแป้วพี่น้องนะครับ เส้นหลังตรงเปี้ยครับพี่น้อง สายบีบีบอนสันนี่บ่ต้องห่วงนะครับ ในเรื่องของเม็ดสีแล้วก็เหลี่ยมโต อายุเพิ่นจักเดือนแล้วพ่อ
18 เดือนครับ
18 เดือนนะครับ 18 เดือน เอาหนาลึกเด้อครับพี่น้อง ให้เบิ่งข้อขาดี เรื่องสีนี่ไว้ใจได้นะครับ แล้วก็เป็นงัวที่มีเหลี่ยมโตยาวครับ ตัวนี้ส่วนสูงถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ในอายุ 17-18 เดือนนี่มีขึ้น 140 บวกไปหา 145 นี่นะครับ คันลูก 1 ลูก 2 ที่ขึ้นไปแตะๆ 150 พุ้นละพี่น้องนะครับ เอางัวสาวตัวนี้ เพิ่นว่ามีอาการเป็นสัดแน่ไปพ่อ
มีแน่อยู่ครับ
ก็เริ่มมีแล้วเนาะ
เริ่มเป็น
เอา ผู้เอาไปก็ไปจับสัดผสมเอาครับพี่น้อง เห็นเหลี่ยมแบบนี้มักพ่อใดอยากใส่พ่อใดเลือกเอาได้เลยนะครับ งัวสาวใกล้พอผสมแล้ว 17-18 เดือน เปิดไว้จักบาทพ่อ
จัก 55,000 ก็ได้ครับ
55,000 ลูกสาว
55
วีโก้ 2 ล้านนะครับ ใครสนใจก็
ราคาก็รวมส่งให้ละ
อันนี้รวมส่งให้แล้วเนาะ
ครับ รวมส่ง
เอาผู้ใดไปก็รวมส่งให้แล้วเด้อครับพี่น้อง
ผู้อยู่ใกล้ก็ลดให้
นี่ครับ บ่ไกลก็ลดหลั่นกันลงไป
ครับ
นะครับ แต่อันนี้เพิ่นฮ้องไว้เพื่อรวมส่งเรียบร้อย สำหรับผู้บ่ไกลก็นะครับ จังมาคุยราคากันเอา มาตรฐานการรับประกันตำหนิบ่มีเนาะทั้งคู่นะพ่อเนาะ
บ่มีครับ
ไม่มีตำหนิทั้งคู่นะครับพี่น้องนะครับ ใครสนใจก็มาเยี่ยมมาชม มาเบิ่งก่อนก็ได้นะครับผม มักแม่เฒ่าลูกซูเปอร์เอ็กซ์ตัวนี้ครับพี่น้องนะครับ หรือใครจะเอาไปเลี้ยงคู่ อยากเบิ่งว่าพัฒนาการงัวเฒ่า
มีราคาพิเศษให้
มีราคาพิเศษเลยนะพ่อเนาะ
ครับ ยกคู่มีราคาพิเศษ
เอาย้ำเบอร์โทรนะพ่อ เบอร์โทรพ่อเบอร์ใดก็ครับ
089
ครับผม
375 2559
ครับผม แอดไลน์เบอร์นี้เด้อพี่น้องนะครับ เฟซบุ๊กกับอาหัวนะครับ ของลูกชายเพิ่นนะครับ มาเยี่ยมมาชม มาฮอดคอก มาเอาตั๊กแตนไปเลี้ยงก็ได้ครับพี่น้อง หรือใครอยากกินทอดตั๊กแตนมาหาคุณพ่อเพิ่นนะครับ เพิ่นก็ทั้งเลี้ยงงัว มีตั๊กแตนพร้อมครับพี่น้องนะครับ มีอยู่จักโฮงพ่อ ตั๊กแตน
11 ครับ
11 นะครับ เอาพ่อพายางไปเบิ่งจักหน่อยนะครับ นะครับ เอาสนใจนะครับ ผมขึ้นให้ได้สำหรับมักงัวกับสองสาวนี่แหละพี่น้องนะครับ ผู้ใดเลี้ยงงัวอยู่แล้วว่าอยากได้เสริมจักหน่อยนะครับผม ก็มาเบิ่งตั๊กแตนคุณพ่อได้นะครับ เอา นี่ครับพี่น้อง
ประมาณวันที่ 15 16 ที่พอขายพอดี
ครับผม มีจักโฮงกับพ่อทั้งหมด
11 ครับ
11 โฮงเลยครับพี่น้องนะครับ จักเดือนละพ่อรุ่นนี้
ตั๊กแตนวาง 20 มื้อนี่นะ เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ได้ 20 มื้อเนาะ ครับ อู้ หลายแล้วพี่น้องนะครับ โฮงหุ่นก็เต็มนะครับ อันนี้ก็เต็ม นี่ครับ พี่ทางพี่อีกยาวเลยครับพี่น้อง
มันสองชั้นมันได้อยู่นี่
ไผอยากเลี้ยงนะครับ อย่ามาศึกษาเบิ่งก็ได้ มาเบิ่งงัวแล้วก็มาศึกษาเบิ่งเอาครับพี่น้องเบิ่ง
นี่ตัวขาวจันพาน เอามานี่
ผมเบิ่งแล้วน่าจะเป็นหญ้าหวานเนาะพ่อเนาะ
ครับ หญ้าหวาน
หญ้าหวานนะครับ กลุ่มใดเป็นสิเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์
ได้เบิดทุก
ได้เบิดเนาะ คันเฮาเก็บเนาะพ่อเนาะ
ครับ ได้เบิดทุก
เอา โลเท่าใดพ่อ เพิ่นรับซื้อกัน
250 ครับ
50 นะครับ
มีเดี๋ยวนี้ประมาณ 80 โลเนี่ย
อยู่นี่ก็ทั้งเบิดก็อยู่ประมาณ 80 โล
ครับ
นะครับ
ผู้ใดสนใจมา
เอา 200 ถึง 250 แล้วแต่หม่องขายแหละพี่น้อง
ครับ
นะครับ อันนี้
ผู้ใดสนใจมาโลด
<laughs> เอา หลายท่านถามว่า
ขายเป็นกรงก็ขาย
เบิ่งครับ พ่อเพิ่นว่าไผอยากเอาไปเฮ็ดแม่พันธุ์เนาะ
ครับ
หรืออยากเอาไป
ยกกรงไปเลยนี่
ไปเลี้ยงไปลองเฮ็ดเบิ่งก็ยกกรงเลยก็ได้ครับพี่น้อง จะมาคุยราคากันเอา
กรงก็ขาย
นะครับ อยู่นี่ก็มีหลายนะครับ พี่ครับ ด้านพี่พร้อม เพิ่นว่าจับขายเดือนหนึ่งก็
หมื่นกว่าบาท
ได้หมื่นกว่าพุ้นเนาะพ่อเนาะ
ครับ เดือนละหมื่นกว่า
ก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริม ตลาดมีรองรับบ่พ่อ หลายท่านว่า โอ้ย
มีครับ
พาข่อยเลี้ยงแล้ว เขาคือจังหลายหม่องก็ขายยาก แต่ตอนนี้ก็
โอ้ย ไปหาไปขายสนามงัวก็ได้
ครับผม เอานะครับ มันเป็นของกินนี่แหละครับ พี่น้อง มันก็กินได้เรื่อยๆ อยู่ในกรุงเทพฯ หลายท่านก็กินฮอดตั๊กแตนนี่ก็แซ่บ ไปกินฮอดบ้านเนาะ
ครับ
นะครับผม ใครสนใจก็ลองเอาไปเลี้ยงเบิ่ง เลี้ยงงัว เลี้ยงตั๊กแตนนะครับผม
นี่เศษยางที่งัวกินได้อีกนี่
เอานะครับผม
เห็นบ่นี่
นี่
มันกินแต่ใบเห็นบ่
กินแต่ใบเนาะ มันกินแต่ใบ ลำมันก็งัวกินได้คือกันครับพี่น้อง นี่ครับ เอาลักษณะการโค้ง ใครสนใจก็ทักหาพ่อรอดเด้อพี่น้อง ครับ สองสาว ลูกวีโก้ 2 ล้าน ลูกซุปเปอร์เอ็กซ์ หรืออยากได้ตั๊กแตน หรืออยากโทรมาปรึกษาว่าเลี้ยงอยากลองเบิ่งนะครับผม เริ่มไปจากหน่อยๆ นะครับ เบอร์โทรพ่อเบอร์ใดก็ครับ
089 375 2559 ครับ
ครับผม แอดไลน์เบอร์นี้เด้อพี่น้องนะครับ มาเยี่ยมมาชมได้บ้าน
มาเยี่ยม
บ้านสำราญเหนือเนาะ
ซื้องัวยกคู่แถมตั๊กแตนนำ
<laughs> ผู้ใดเหมาคู่แถมตั๊กแตนนะเพิ่นว่า
แถมตั๊กแตน
เอานะครับผม สนใจแล้วครับ ขอบคุณพ่อรอดด้วยนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ
เอามาเยี่ยมมาชมได้นะครับผม บ้านสำราญเหนือ ตำบลพระธาตุ อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด จากลาพี่น้องมาเท่านี้แหละครับผม สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ